สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาเข้าครัวกับยายนะคะ วันนี้ยายแกง แกงเนื้อค่ะเพื่อนๆ แกงเผ็ดเนื้อหรือแกงแดง Red Curry Beef นะคะ เพื่อนๆดูน่ากินไหมคะ อันนี้เหมือนเดิมค่ะ ทำให้สามีแล้วก็จะแบ่งให้เพื่อนที่ทำงานด้วยนะคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ ยายใส่พริกไอ้นี่ไปด้วยพริกเหมือนพริกอะไรพริกหยวกเหรอ พริกเหลืองกับพริก สีส้มๆ น่ากินไหมคะ พรุ่งนี้ไปทำงานก็เลยเดี๋ยวแบ่งไปให้เพื่อนที่ทำงานด้วยค่ะ แล้วก็ให้สามีด้วย เดี๋ยวเหมือนเดิมค่ะทำข้าวผัดไข่ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ทำงานแล้วก็ ไม่มีเวลาค่ะเพื่อนๆเหนื่อย เหนื่อยจริงๆ อีกปีสองปียายว่ายายก็จะเกษียณแล้วล่ะ เพราะว่า คงไม่ทำจนเนาะครบอายุเกษียณหรอกไม่ไหว พยายามทำอีกสักสองสามปี ยายก็จะเกษียณละ แล้วก็จะกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็วางแผนอยู่ว่า เออจะรีโนเวทบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบ้านไม่ได้อยู่มันก็ทรุดโทรมใช่ไหมก็เหมือนต้องทำใหม่ทั้งหมดอะค่ะ เราก็ทำบ้านแล้วก็อะไรทุกอย่างเรียบร้อยก็จะมูฟนะคะเพื่อนๆ กลับไปอยู่เมืองไทย ไม่รู้คิดถูกแต่คนอื่นเขาบอกว่าเออเพื่อนๆคนอื่นเขาบอกว่าโอ๊ยกลับไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย แต่ยายอ่ะมีความสุขมากที่ได้อยู่เมืองไทยนะคะยายไม่ค่อยชอบอยู่เมืองนอก ยายว่ายายจะกลับ มาตกลงกับสามีแล้วสามีก็โอเค เดี๋ยวทุกอย่างเรียบร้อยก็จะมูฟนะคะเพื่อนๆแต่รอประมาณสี่ปี ยังไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้เตรียมตัวที่เมืองไทยก่อน เตรียมตัวเตรียมตัวรีโนเวทบ้านเตรียมตัวทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ที่นี่อะไรก็ บ้านอะไรก็จะขาย ถ้าเกิดว่ามีปัญหาฉุกเฉินอะไรที่สามีต้องกลับอังกฤษก็ กลับไปพักบ้านพ่อแม่ก่อนแล้วก็ค่อยว่ากัน กลับมานี่ก็ยังกลับมาได้ค่ะ เพราะว่ามีญาติอยู่ มีบ้านพ่อบ้านแม่อยู่ เราก็ถ้าจะกลับมาย้อนกลับมาอีกทีก็ไม่ลำบากอะค่ะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะแกงเห็นไหม เนี่ยสามียายชอบมากเลย แกงเนี้ย คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้ามีเวลายายจะแวะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนทุกบ้านเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้ายายมีเวลานะคะ ยายก็จะแวะไปเยี่ยมนะคะ เพื่อนๆ ยังเหมือนเดิมนะคะ คิดถึงทุกคน